เปิดคำพูดซี ศิวัฒน์โผล่คอมเมนต์ถึงเบียร์ เดอะวอยซ์หลังมีดราม่าคลิปหลุดเป็นประเด็นร้อนแรงในโลกโซเชียลทำเอาแฮชแท็กของเบียร์ เดอะวอยซ์ติดเทรนด์ X ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ล่าสุดพระเอกตลอดกาลอย่างซี ศิวัฒน์โผล่คอมเมนต์ใต้โพสต์ของเบียร์ เดอะวอยซ์ด้วยประโยคสั้นๆ แต่ก็ทำเอาคนอ่านรู้สึกมีกำลังใจ โดยหนุ่มซีได้เข้ามาคอมเมนต์ว่า เข้มแข็งนะเบียร์ พร้อมแนบอีโมจิค้อนหัวใจสีแดง ก่อนหน้านี้แฟนคลับต่างส่งกำลังใจให้กับเบียร์ เดอะวอยซ์หรือเบียร์ ภัทรนันท์อดีตแฟนสาวเบียร์ ท็อป ประถมภพออกมาโพสต์ฟาดพวกไม่ให้เกียรติผู้หญิงพร้อมบอกว่าหลังจากกำจุดหอหีบตนเองแล้วอย่าลืมกำเงินกันด้วยนะครับ สืบเนื่องจากประเด็นร้อนแรงสนั่นโซเชียลของเบียร์ เดอะวอยซ์หรือเบียร์ ภัทรนันท์จนเบียร์ เดอะวอยซ์พุ่งติดเทรนด์ X ข้ามวันข้ามคืนและถูกพูดถึงอย่างมากจนถึงเวลานี้ ต่างส่งกำลังใจให้กับเธอ และชาวเน็ตก็พากันฟาดคนคอว่า